สวัสดีค่ะแม่หนึ่งช่องpoommanee baandin ห้าวิธีแก้ปัญหาและป้องกัน ข้อควรรู้ก่อนสร้างบ้านดินนะคะก่อนตัดสินใจเลยค่ะปัญหาที่คนคิดว่าจะสร้างบ้านดินปัญหาที่วิตกกังวลอ่าบางทีก็คิดไปเองโอ้ไม่เป็นไรค่ะคิดได้วันนี้แม่เน่งมีคำตอบนะคะห้าปัญหาที่คนกลัวก็คือปัญหาที่หนึ่งค่ะฝุ่นจากผนังดินอ่าอันนี้นะคะพูดกันก่อนนะคะนะคะโดยภาพรวมนะคะฝุ่นจากผนังดินเนี่ยการก่ออิฐดินดิบนะคะไม่ได้ก่อขึ้นมาแล้วก็ปล่อยให้เขาเปื่อยๆอยู่อย่างนั้นนะคะก็คือการก่อก็ก่อด้วย ต้องมีการก่อดินขึ้นไปเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วก็ต้องเอาดินที่ก่อนะคะทำเป็นดินฉาบฉาบให้ดินแต่ละก้อนเชื่อมติดกันค่ะพอเชื่อมติดกันเสร็จแล้วก็ฉาบปิดค่ะ ฉาบปิดหมายถึงปิดไม่เห็นก้อนดินหรือว่าจะโชว์ก้อนก็ได้นะคะแต่ว่าสุดท้ายก็มีขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งคือฉาบสีค่ะฉาบสีนี่ยังไงคะก็เพื่อป้องกันฝุ่นค่ะฝุ่นที่จะมาจับเกาะติดบ้านดินนะคะอันนี้ป้องกันฝุ่นและไม่ให้ฝุ่นในก้อนดินค่ะกระจายเข้ามาหาพวกตัวคนที่อาศัยอยู่ในบ้านดินได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็คือมีเทคนิคในวิธีการป้องกันอยู่แล้วนะคะไม่ใช่ว่าจู่ๆโอ้คำว่าบ้านดินเนี่ยมันก็คงจะดินฟุ้งกระจายเนาะไม่ใช่นะคะค่ะแม่เหน่งขอทำความเข้าใจในข้อที่หนึ่งนะคะคือการฉาบสีดินครั้งสุดท้ายนี่ยิ่งสำคัญเลยค่ะทำให้บ้านดินเราสวยด้วยแล้วก็สามารถที่จะไม่ให้ฝุ่นมาจับเกาะที่ผนังด้วยค่ะ ขึ้นในการเลือกเทคนิคในการก่อสร้างด้วยนะคะถ้าเป็นอิฐดินดิบเป็นก้อนเป็นก้อนอย่างเงี้ยโดยมากเราก็จะฉาบมือใช่ไหมคะก็อาจจะไม่เรียบอาจจะเป็นมีแบบ section แบบขรุขระบ้างอย่างเงี้ยแล้วคนชอบค่ะถ้าเป็นเทคนิคผนังดินอัดอย่างเงี้ยค่ะเอาอันนั้นเขาจะเรียบร้อยเลยค่ะอันนั้นฉาบแบบเรียบเลยค่ะอันนี้เป็นอิฐดินดิบ Adobe นะคะก็จะมีนูนๆบ้างแต่ก็ไม่ได้ฝุ่นเกาะจนแบบว่าคนก็กลัวเป็นภูมิแพ้จะอยู่บ้านดินได้ไหมเนี่ยไม่ใช่ค่ะไม่เกี่ยวกันเลยค่ะฝุ่นไม่ได้ออกมาถึงขนาดนั้นค่ะเรามีวิธีการปกปิดนะคะไม่ใช่ว่า จะผนังเนี่ยฝุ่นจะฟุ้งกระจายค่ะข้อสองกับปลวกปลวกเดินไปมาได้ทุกที่ โอ้ในผนังดินค่ะปลวกอ่ะปลวกมันขึ้นทุกบ้านล่ะค่ะ ก็คือมีวิธีการก่อสร้างใช้เทคนิคโดยการเทคานเทคานเพื่ออะไรคะป้องกัน ความชื้นป้องกันปลวกไม่ให้เป็นทางเดินของปลวกเพื่อที่ขึ้นไปสู่บ้านดินปลวกไม่ได้กินดินนะคะปลวกเดินผ่านดินเพื่อไปหาอาหารค่ะแล้วก็ยิ่งสมัยใหม่ค่ะมีวางท่อมีเทคนิคของการวางท่ออย่างนั้นเลยก็ได้นะคะทำยังไงก็ได้คือปัญหานี้แม่เนี่ยคิดว่าไม่ใช่ปัญหาแล้วนะคะข้อสามฝนสาดค่ะฝนสาดนี่หลังคาดีไหม หลังคาก็เป็นวัสดุที่ดีค่ะต้องเลือกวัสดุที่สามารถคุ้มหลังคาได้ค่ะก็ฝนสาดก็ไม่เสียหายชายคาชายคาของหลังคาแม่เน่งเคยบอกหลายคลิปแล้วนะคะอย่างน้อยก็มีความยาวออกมา หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า เพื่อไม่ให้ฝนปะทะเข้าไปในผนังบ้านดินเราโดยตรงหรือว่าซ้ำๆซากๆค่ะก็ป้องกันเขาไว้ก่อนอันนี้เป็นวิธีป้องกันนะคะป้องกันด้วยแก้ด้วยนะคะก็จะได้สบายใจขึ้นถ้าทำถูกวิธีนะคะข้อที่สี่ค่ะบางส่วนอาจเป็นที่สะสมราอ๋ออันนี้ก็คือว่า คือแบคทีเรียบางชนิดอะไรค่ะคือความชื้นค่ะพูดถึงความชื้นนะคะความชื้นนี่เอากันตั้งแต่เริ่มก่อก้อนอิฐดินเลยนะคะก้อนอิฐดินนะก้อนแรกค่ะต้องเป็นดินที่ก้อนที่แห้งสนิทนะคะแห้งสนิทหมายถึงว่าเราต้องตากแดดให้แห้งสนิทแล้วแล้วก็มีวิธีที่จะวางอิฐแดงก่อนเพื่อป้องกันในฐานแรกแม่เน่งมีคลิปให้ดูนะคะอันนี้ก็คือป้องกันความชื้นค่ะไม่เกิดเชื้อราแน่นอนค่ะแล้วก็อุ้ยมันพูดได้ยาวนะคะพูดได้อีกถึงว่าตั้งแต่เราทำอิฐดินดิบค่ะเราก็ไม่เอาแกลบที่มีลำปลายข้าวผสมอันนั้นก็ก่อเกิดเชื้อราได้เหมือนกันนะคะก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆค่ะไม่ควรมองข้ามค่ะเราจะได้อยู่บ้านดินได้อย่างสบายใจอ้าวข้อสุดท้ายค่ะข้อที่ห้านี่เลยถ้าชื้นมากๆนะคะแถวโคนผนังส่วนที่ติดกับห้องน้ำนะคะโอ้ อาจจะมีเห็ดขึ้นออยค่ะไม่หรอกค่ะส่วนที่โดนน้ำก็คือหมายถึงห้องน้ำผนังที่ติดนะคะเราก็ฉาบปูนค่ะใส่น้ำยากันซึมลงไปเลยผสม เอ ร้อย เอ สองร้อยว่ากันยิ่งสมัยใหม่นี้ สามารถใช้เทคนิคอันอื่นได้ค่ะประยุกต์ใช้เลยค่ะเราก็เอาเฉพาะส่วนที่น้ำกระเด็นโดนนะคะก็แค่นั้นค่ะก็ป้องกันได้ปิดได้ค่ะหมดปัญหาค่ะ ค่ะก่อนสร้างบ้านดินก็หาข้อมูลศึกษาก่อนแบบนี้แหละค่ะดูจากเดี๋ยวนี้ก็มีหลายๆที่นะคะมีการแจกทฤษฎีปฏิบัติ เอ่อหรือว่าลองไปเรียนรู้ก็ได้ค่ะหรือดูช่องแม่เหน่งนี้ก็ได้ค่ะหาความรู้เกี่ยวกับบ้านดินค่ะปัญหาที่คาใจที่ติดค้างใจนะคะก็ วันนี้แม่เหน่งหยิบยกมาปัญหาห้าข้อถ้าใครมีปัญหาอื่นๆอีกก็สามารถสอบถามแม่เหน่งได้นะคะไม่ได้เก่งนะคะแต่ว่ามาแบ่งปันค่ะสรุปบ้านดินสร้างได้ตั้งแต่เรียบง่ายจนหรูหราคนที่ฝันอยากมีบ้านดินสวยๆอยู่เย็นแบบธรรมชาติหรือสร้าง แบบบ้านในเทพนิยายก็ได้นะคะเออบ้านสไตล์ฮอบบิทอะไรสร้างได้หนึ่งชั้นสองชั้นรูปทรงไหนก็ได้หมดค่ะแอบบ้านดินอยู่ดีค่ะวันนี้มาสนับสนุนและก็มาช่วย ชี้แนะปัญหาที่เพื่อนๆกังวลใจก็ดูคลิปนี้ก่อนตัดสินใจที่จะสร้างบ้านดินหวังว่าคงคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆเป็นกำลังใจให้แม่เหน่งคนบ้านดินภูมิมณีมาทำคลิปดีๆนำเสนอด้วยนะคะคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ